สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW Studio นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นอะไรนะ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมซื้อไอ้นี่มาครับ ฝักบัว ฝักบัวอันละ สิบเจ็ด บาทนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหแต่ว่าก็ปรากฏว่าแบบผมผมก็รู้สึกว่าอุ้ยสมัยของสมัยนี้มัน มันถูกขนาดนี้แล้วเหรอนะครับ
OHMSHOW Studio.
อ่านี่นะครับ เดี๋ยวดูนะ อันเนี้ยนะครับมันคือ ฝักบัวแรงดันสูงด้วยนะ ที่เขาบอกกันนะครับ ก็คือมีสามร้อยรูเลยนะตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นรูตรงนี้ไหมเออแล้วก็เป็นแบบเป็นฝักบัวแรงดันสูง ซึ่งมันจะให้ อ่าการที่ฉีดน้ำออกมาเนี่ย มันจะเป็นละอองฝอยนะ มันจะเป็นแบบมันจะละมุนน่ะ ถ้าเกิดใครเคยใช้ฝักบัวสปานะครับ จะรู้ว่า เวลาที่น้ำมันมาสัมผัสตัวเราอ่ะมันจะมีความละมุนมันจะนุ่มมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแรงดันสูง แล้วก็ มันจะมีระบบ หมุนเวียนอยู่ภายในข้างในเนี้ยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้น้ำที่ออกมาพอสัมผัสตัวเราแล้วมันไม่เจ็บนะครับ เวลาสระผมเวลาที่มาโดนหน้าอะไรเงี้ยเออคือมันจะละมุนมันจะแบบมันจะนุ่มมากอ่ะตัวน้ำตัวละอองน้ำตัวไอหยดตัวเม็ดน้ำที่มันมาโดนเรามันจะละมุนนะมันจะนุ่มมากๆเลยครับ ทีนี้ผมก็เห็นโฆษณามาหลายทีแล้วไอ้ตัวเนี้ยนะครับบางทีพวกทีวีไดเรกนะเขาเอา ฝักบัวที่เป็นตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยผมจำได้นะครับเอามาขายอันประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้หรอกก็ไม่คิดว่ามันจะถูกเท่านี้หรอกอ๋อตัวจริงมันเป็นพลาสติกแบบ เป็นพลาสติกธรรมดาเลยนะ แล้วก็รีวิวดีด้วยนะครับ คือในรีวิวเนี่ยปรากฏว่ามีแต่คนชมนะครับ มีแต่คนชอบเอาใครเอาไปใช้แล้ว มีแต่คนชอบนะครับ คือบางทีอ่ะเขามันก๊อปเทคโนโลยีกันมาไงคือเออพอแบบว่ามันซื้ออันดีๆมาแล้วมันมาแกะดูแล้วมันก็มาก๊อป นะครับมาก๊อประบบเขาแล้วก๊อปไอการใช้งานภายในอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำขายในราคาถูกๆอ่ะซึ่งมันบางทีมันก็ถูกเกินไปอ่ะผมมึงขายแค่นี้เองเอาทำของมันถูกจังวะสิบเจ็ดบาทนะครับค่าจัดส่งยี่สิบบาทนะสั่งมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองต่อให้ดูนะว่า จริงๆแล้วมันเป็นไงแต่บ้านผมมันมีปั๊มด้วยนะครับ คือบางคนเนี่ยตอนนี้เขาโฆษณาเนี่ยเขาใช้เป็นเปิดน้ำก๊อกธรรมดาเขาบอกว่าบ้านเขานะไม่ได้ใช้ปั๊มเลยนะครับ ก็เป็นน้ำก๊อกธรรมดาคือแต่น้ำก๊อกก็แรงระดับหนึ่งแล้วนะ เออแต่อย่างอย่างถ้าเกิดเป็นน้ำก๊อกประปาบ้านผมเลยเนี่ยมันมันเบามากเลยครับ มันคงมันยังมันไม่สามารถที่จะเพิ่มความแรงได้หรอกนะครับ ด้วยต่อให้ขนาดไหนต่อให้ฝักบัวดีขนาดไหนก็เถอะนะครับ นี่บ้านนี้บ้านเพราะนั้นเนี่ยบ้านผมเนี่ยติดปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยผมใช้มาสองสามอันแล้วปรากฏว่าพอดีเนี่ยคือมีเด็กไง คือบางทีห้องน้ำผมมีบ้านผมมีเด็กเล็กไงบางทีเขาก็เล่นฝักบัวแล้วก็มันก็หล่นกระแทกพื้นแตกไปหลายอันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็คงเป็นแบบไอ้พลาสติกแบบอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เลยแตกอันเก่าๆที่เคยใช้นะเออแต่ว่ามันก็เป็นแบบฝักบัวแบบสปาเหมือนกันผมก็ใช้แล้วเลยรู้สึกว่าชอบอะชอบมากๆเลยนะครับ ก็สุดก็ต้องแบบพยายามใช้ให้มันเป็นฝักบัวสปาแบบนี้ตลอดไปนะ เดี๋ยวจะลองดูนะเดี๋ยวจะไปลองต่อระบบในห้องน้ำให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าพอต่อแล้วน้ำที่ฉีดออกมาเป็นยังไงนะโอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อฝักบัวเข้ากับสายเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งอันนี้ตรงตรงตรงข้ออันนี้ข้อเกลียวตรงนี้นะครับ ก็มันจะต้องใช้ของเก่านะ เพราะว่าของเขามันไม่มีมาให้นะครับ ก็ใส่เทปพันเกลียวนิดนึงนะครับ ก็ลองเปิดดูนะเมื่อกี้ผมลอง test ดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันนุ่มจริง ๆ ด้วยนะครับ มันเป็นแบบสปาจริง ๆ ด้วย เปิดแล้วนะ นี่อันนี้เปิดสุดเลยนะครับ คือปั๊มบ้านผมก็แรงนิดนึงนะ เออเนี่ยดูนะครับ จะเห็นว่าตัวน้ำที่ออกมาเนี่ยมัน มันมันมันพุ่งออกมามันเป็นแบบ มันนุ่มจริงๆอ่ะเนี่ยพอลองพอลองเอามือไปสัมผัสดูนะครับ จะรู้สึกว่าเออมันนุ่มมันเป็นแบบสปาแบบที่เขาพูดกันจริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วราคามันเท่านี้เองอะมันขายถูกจังวะ <laughs> นึกออกไหมครับเออเนี่ยมันนุ่มจริงด้วยนะครับ คือใครที่เคยใช้ฟองไอ้ฝักบัวที่เป็นแบบสปาแบบนี้มันจะเป็นรูเล็กๆนะ ตรงรูอ่ะมันมันแล้วพอมันมาโดนหน้าเรานะครับ พอมาโดนหน้ามันมาสัมผัสกับตัวเราเนี่ย มันจะนุ่มมันจะนวลไปหมดเลยนะครับ มันจะไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยนะครับ เนี่ยมันนุ่มเนี่ยเนี่ยสัมผัสดูเนี่ยรู้เลยครับมันนุ่มนวลมากนะครับ เดี๋ยวลองดูน้ำนะแต่เนี้ยคือบ้านผมมาติดปั๊มนะครับ เออ มันนุ่มจริงๆด้วยอ่ะเออแล้วมันมันขายถูกจังวะ นะครับ ใช้ได้ดีด้วยนะครับเนี่ยมันนุ่มยิ่งสระผมอะไรเงี้ยนวดผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาโดนหน้าเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บนะเออ เออ มันนุ่มจริงๆด้วยนะครับ แปลกดีนะครับ ขายถูกมากเลยมันขายได้ยังไงวะเดี๋ยวผมจะเอาของเก่าให้ดูนะ อันนี้คือของเก่านะครับ อันนี้มันหัวมันแตกไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะมันคือมันเป็นระบบตะแกรงของเขาข้างในนะครับ นี่ของเก่าของเก่าที่ผมบอกนะของจริงเป็นอย่างนี้ นี่ของจริงเป็นอย่างนี้นะเป็นรูเล็กๆแบบนี้เหมือนกันเห็นไหม เออเป็นรูเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันทำให้ น้ำที่ออกมานะมันนวลมากครับมันนวลแล้วมันนุ่มมากนะถ้าเป็นรูเล็กๆแบบเนี้ยมันก็มีระบบยางข้างในแต่ว่าประเด็นคือตรงนี้คือมันแตกผมใช้ไปสามสี่อันแล้วแตกตรงนี้หมดเลยนะครับคือมันหล่นไงเออเวลามันหล่นเวลาเด็กอาบน้ำแล้ววางกระแทกอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจมันก็หล่น หรือว่าเป็นอะไรไม่รู้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรคือมันแตกตรงนี้หมดเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเป็นเป็นฝักบัวสปาที่ผมได้ใช้ครั้งแรกแล้วก็มีความรู้สึกว่าโหมันนวลมันนุ่มมากนะครับ ก็เลยไปพอตัวนี้มันเสียตัวสุดท้ายของผมเนี่ย ก็ เลยพยายามหาฝักบัว อีกอันหนึ่งแล้วก็เห็นเนี่ยผมเห็นพวกพวกตามเพจที่เอามาขายกันแพงๆก็มีนะเออเนี่ยจำหน้ามันไว้เลยนะแบบเนี้ยแพงๆแต่ว่าถ้าเกิดไปหาซื้อเองนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะใน Lazada ใน Shopee เนี่ย ขายอยู่สิบเจ็ดบาทก็มีสิบเก้าบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ร้านเอามาขายนะเออ แต่ไอ้ที่ผมใช้อันเก่านะพอมันใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอข้างในนี้มันเริ่มตันนะบางทีบางทีบางทีน้ำอ่ะมันมีตะกอนมีอะไรมาแล้วมันมาตันอย่างเนี้ยมันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเริ่มเจ็บนะครับคือมันเหมือนกับ แรงดันน้ำออกตามรูมันออกได้ไม่ไม่ไม่ตามที่มันสเปคเอาไว้นะ เริ่มจะเริ่มเจ็บหน้าเริ่มเจ็บตัวนะครับนั่นหมายความว่าเริ่มแสดงว่าเริ่มมีตะกอนมาตันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบอันนี้ไปสักพักหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า เออถ้าเกิดว่ามันมันตันเนี่ยมันมีเริ่มมีตันที่รูเนี่ยมันจะมันมันมันจะเจ็บเหมือนอันเก่าไหมนะครับ แต่ว่าโคตรคุ้มเลยซื้อสักสิบอันก็เพิ่งจะร้อยเจ็ดสิบเองนะครับถ้าอันละสิบเจ็ดบาทนะ ซื้อสแปร์ไว้เลยพอใช้พอเสียก็ทิ้งนะครับไม่ต้องไปซ่อมไปอะไรแล้วนะครับตรงนี้มันเป็นขอบยางเงี้ยไม่กล้าแงะดูนะอย่าไปแงะดูนะ พังก็พังไปสิบเจ็ดบาทนะครับซื้อเดี๋ยวซื้อติดเผื่อไว้เดี๋ยวไปห้องน้ำมีสองห้องก็เดี๋ยวซื้อติดห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเอาไว้ด้วยดีกว่านะครับ เพราะอันเก่าๆนี่เป็นรูใหญ่ๆอาบมันไม่สนุกแล้วแบบนี้มันอาบแล้วมันนุ่มดีมันนวลดีนะครับโดนหน้าโดนตัวนี่มันนุ่มมันไม่เจ็บนะครับเออดีจริงๆนะครับเป็นฝักบัวสปานะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับก็มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่าสิบเจ็ดบาทใช้ดีๆใช้ดีจริงๆนะครับน้ำนวลออกมาเป็นเป็นฝักบัวสปาจริงๆนะครับราคาแค่นี้เองนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันใครสนใจก็ตามลิงก์ไปซื้อกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ